สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องยนต์ ห้าแรงครับ อเนกประสงค์ ลูกค้ามาซ่อมครับ ไม่ติดครับ เดี๋ยวมาดูอาการกันครับ ทำการเช็ควาล์วล้างคาบูครับ เช็คเบื้องต้นครับ ล้างคาบู ไฟ ไฟมีน้ำมันมาตามสูตรเลยครับ มันต้องติดครับ แต่ตอนนี้ ลูกค้าบอกว่าทิ้งไว้นานครับ ไม่ได้ใช้ครับ นะครับ เปิดออกมา หัวเทียนมีแต่น้ำครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้งานครับ สาเหตุที่ไม่ติดครับ โดนน้ำครับ เดี๋ยวล้างคาบู ล้างเครื่องใหม่ครับ จัดการถ่ายน้ำมันเครื่องล้างเครื่องใหม่ครับ ล้างคาบูเหมือนคลิปที่แล้วครับ ล้างคาบู แล้วประกอบตามเดิมนะ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ให้เรียบร้อยครับ รับรองติดชัวร์ครับ นะครับ ทำการจัด ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ล้างคาบูใหม่เลยฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ นะฮะ เสร็จแล้วจะประกอบเข้าตามเดิมครับ น้ำเต็มเครื่องเลยครับ แค่ แค่ถ่ายน้ำมันออกจากถัง แล้วเอาน้ำมันเบนซินกรอกเข้าไปครับ เป่าเป่า ในรู หัวเทียนครับ นะฮะ เป่าให้เอาน้ำข้างในออกให้หมดครับ ผมว่าถ้า โดนฝนจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ สงสัยจะตกน้ำนะฮะ เพราะน้ำมันเครื่องมี มีน้ำอยู่ครับ ครับ ถ้าโดนฝนก็ในน้ำมันเครื่องจะไม่มี น้ำ ครับ ล้างคาบู ถ่ายน้ำมันเครื่องเติมใหม่เลยครับ นะฮะ ดูมุมกว้างๆเลยครับ เราจะมาลองสตาร์ทเลยครับ ใส่น้ำมันเบนซินเข้าไปครับ แก๊สเก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดเลยนะครับ มาทำการสตาร์ทดูเลยนะครับ เปิดน้ำมันดึงโช้ค อยู่ใกล้ๆนะฮะ รอน้ำมันลงแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะลองสตาร์ทเลย ชึ่งเดียวเลยครับ ติดง่ายครับเครื่องพวกนี้ไม่ว่าจีนหรือว่าญี่ปุ่นครับ หลักการทำงานเหมือนกัน อะไรใช้แทนกันได้เลยครับ เนี่ย เครื่องดีเลยครับตัวนี้ เดินเบา ได้ดีด้วยครับ เนี่ย การวิเคราะห์อาการ เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ สำหรับช่างครับ ฝากไว้ด้วยครับตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ การล้าง การวิเคราะห์อาการ ล้างคาบูล้างเครื่องเครื่องตกน้ำครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ